สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมสวัสดี FC ตี๋ล่าผีทุกท่านนะสวัสดีครอบครัวตี๋ล่าผีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมขอ ทำคลิปสำรวจลงช่องผมสักหนึ่ง EP แล้วกันนะเป็นคลิปสำรวจบ้านร้างแล้วกันนะ วันนี้ผมมากับบ้านไม้หลังหนึ่ง นะที่นี่ประวัติของจริง นะครับผมเมื่อกี้แวะกินข้าวถามพี่ร้านกินข้าวมานะครับผม ที่นี่มีคุณลุงคนหนึ่งนะ เหมือนว่าอะไรนะที่เขาเล่ามา อกหักหรือ
มันนุ่มโรงงานใช่ไหม
ใช่เหมือนอกหักหรือเครียดอะไรสักอย่างนะ แก ผูกคอตุย
อายุ40กว่า
ผูกคอตุยภายในบ้านหลังนี้นะครับผม ก็แกอาศัยอยู่นี่แค่คนเดียวนะทุกคนนะ อาศัยอยู่แค่ได้แค่คนเดียวนะครับ ก็บ้านไม้ก็ผุพังไม่มีบันไดนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู ข้างในว่า มันจะเป็นยังไงนะแล้วก็ จุดที่เขาผูกคอนั้น
ยังไม่รู้
พี่เขาก็ยังไม่รู้นะว่าผูกตรงไหนนะ
แต่ว่าพี่ร้านข้าวเคยเจอแล้วนะครับ
แต่ ใช่ครับแต่พี่ละ
ตอนแรกเขาไม่รู้ว่า ลักษณะท่าทางเป็นไงเขาเจอที่นี่แล้วเขาก็เลยไปถามแฟนเขา
แต่เขาบอกว่า ลุงเนี่ยใส่เสื้อสีเขียว ใส่เสื้อสีเขียวตัวล่ำๆหน่อยนะครับผม ก็ พร้อมมาแล้วเราไปดูกันดีกว่านะทุกคนนะ
นั่น
มีเสียงของมาจากในบ้านทุกคน
ดู ด้านนอกระเบียงขึ้นอย่างนี้นะ ผุพัง
นี่แหละครับ
ร้างมานานมากแล้วนะครับ
ล้างมานานแล้วนะนี่ เราต้องปีนขึ้นมาทุกคน นี่
มีปฏิทินด้วยปีไหนนะ ล่างกันนะ
ดูปฏิทิน
ใช่
ปฏิทิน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  ไม่ใช่ปฏิทินวาจารย์ เป็นรูป อันนี้ก็เป็น ขอ
เวียนหัว
งขวัญจากในหลวงนะครับ มีผ้ายัน ด้วย พร้อมกันยัง อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปสำรวจให้ผมด้วยนะ
ลองเลยนะ
ฮะ
ลอง
โอเคพี่
ไปนะ
โอเค ผมก็ได้เปิดทางเข้าเรียบร้อยทุกคน พร้อมกันยัง เราไปดูกันดีกว่า พร้อมแล้วไปเลย ขออนุญาตนะครับลุง เปิดเข้ามาก็เจอตู้เก่าแล้วทุกคนเอ้ย เปิดมาก็เจอตู้เก่าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับ เป็นห้องน้ำ เป็นบ้านไม้นะครับ แล้วก็มีผ้าสามสีอยู่กลางเสา นะ มีผ้าสามสีอยู่กลางเสา แล้วก็ผ้ายานผืนใหญ่ๆอยู่กลางบ้านทุกคน ผมว่าข้างบนนี้น่าจะเป็นห้องใต้หลังคาและเก็บของไปด้วยอะนะ อันนี้ก็เป็นตู้กระจกนะครับผม เป็นตู้กระจก ไม้เก่าหมดเลยทุกคน หน้าต่างเขาก็มัดด้วยลวดหมดเลยนะทุกคนนะ หน้าต่าง ถ้าผมสังเกตเมื่อกี้ นะ เนี่ย ผูกเชือกผูกอะไรมัดหมดเลยอ่ะดูดิ ประตูถูกปิดตายนะครับ คือไม่ให้ใครเข้ามาเลยนะแต่เรา ขอเขามาสำรวจนะครับผม นี่นะ หน้าต่างก็ถูกปิดนะครับหน้าต่างก็ถูกปิด มีรูปปั้นช้าง หรือเปล่าวะไม่ใช่ลิงนี่หว่าทุกคน รูปปั้นลิง นะครับ อันนี้ ถูกล็อกจากข้างนอก นะครับผม เป็นแม่กุญแจ นะครับ ห้องนี้เปิดได้ทุกคน ห้องนี้เปิดได้ครับ แต่เรายังไม่เห็นเชือกลุงนะ เรายังไม่เห็นเชือกลุง อุ้ย ประตูมัน auto ประตูมัน auto ประตูมัน auto นี่นะ เป็นบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง อันนี้เป็นหิ้งนะครับผม เป็นตู้ไม้สมัยก่อนเลยเนี่ยเก่ามากทุกคน เก่าจริงอ่ะ ว้าวน่ากลัวขนลุกด้วยตอนนี้ ขนลุกสู้เลย
น่ากลัวไหม
โอเคนะ
มีเสา ที่ผูกผ้าสามสีน่ะแล้วมียันต์อยู่บนใหญ่มาก
นี่ ใช่
สีสองกลางบ้านเลย
คือประตูปิดตายจากข้างในนะครับประตูปิดตายจากข้างในนะ ประตูปิดตายจากข้างในนะครับผมปิดทั้งประตูหน้าต่างถูกรัดด้วยลวดแล้วก็เชือกนะครับผมปิดตายทุกบานนะฮะ ปิดตายทุกบานเลยนะครับผม นี่นะเป็นห้องใครก็ไม่รู้ อันนี้ คืออะไร เชือกฟางที่ เปื่อย นะครับ โอเคขออนุญาต ไม่ได้พี่ไม่ได้สักบานเลย ขออนุญาตออกจากบ้านก่อนนะ แต่ที่นี่ประวัติจริงนะครับประวัติจริง นะ คุณลุงเขาผูกคอ เป็นประวัติจริงนะ ก็
ก่อนเข้าบ้านเจอตุ๊กแกตัวใหญ่มาก
ขอตัวลากลับไปก่อนนะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย นะนี่เรามาทำคลิปสำรวจสักคลิปหนึ่ง นะ ไหนๆก็ได้ไหนละทำคลิปสำรวจสักคลิปหนึ่งก็พอ นะอันนี้เป็นบ้านไม้ หลังเก่าๆหลังหนึ่งนะครับผม อุ้ย โอเคทุกคนบ๊ายบายขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย